สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเมนูไส้มะละกอมาฝากเพื่อนๆนะคะ แป้งห่อไส้มะละกอสูตรนี้เราจะปั้นแป้งให้นิ่มนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ มะละกอสองลูกเล็กๆนะคะ น้ำหนักประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ เราจะขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องให้เส้นยาวมาก พอขูดเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ใช้มือนวดเส้นมะละกอให้มีความนิ่มเลยนะคะ ให้น้ำออกให้มากที่สุด เวลาที่เราห่อแล้วแป้งจะได้ไม่แตกค่ะ นวดนวดแล้วก็บีบน้ำแบบนี้นะคะ เลือกมะละกอที่แก่จัดหน่อยนะคะ เนื้อมะละกอจะหวานค่ะ เมื่อเสร็จแล้วน้ำเราทิ้งไปเลยนะคะ มาทำส่วนผสมของแป้งก่อนค่ะ มะละกอพักไว้ก่อนนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าสิบช้อนพูนๆแบบนี้เลยนะคะ แป้งมันอีกเจ็ดช้อนพูนๆค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ น้ำห้าร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะ นำไปต้มให้เดือดจัดเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ไปกวนไปแบบนี้ให้แป้งสุกทั่วถึงกันเลยนะคะ ทยอยใส่ทีละน้อยค่ะ ใส่ไปกวนไปจนหมดผงแป้งเลยนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วแป้งจะนิ่มมากเลยค่ะ ปั้นง่ายไม่แตกด้วยนะคะ กวนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะปิดฝาพักไว้ให้แป้งอุ่นแล้วค่อยมานวดกัน มาทำส่วนผสมของไส้มะละกอก่อนนะคะ ใช้น้ำมันพืชหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน เกลือนิดหน่อยนะคะ เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็กุ้งแห้งเราจะใช้กุ้งสองชนิดรวมกัน ใช้กุ้งแห้งแบบกุ้งเนื้อตัวใหญ่หน่อยค่ะ แล้วก็กุ้งฝอย ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เรามานวดแป้งกันต่อ พอแป้งมีความอุ่นนะคะ เราจะนวดให้เป็นก้อนก่อน เมื่อเป็นก้อนแบบนี้แล้ว เราจะใช้น้ำนวดต่อเลยนะคะ ใช้น้ำประมาณครึ่งถ้วยแบบนี้ค่ะ นวดแบบนี้แป้งจะนิ่มและปั้นง่ายนะคะ นวดไปเรื่อยๆจนน้ำหมดเลยค่ะ เมื่อขนมสุกแล้วนะคะ แป้งจะนิ่มแล้วก็ไม่กระด้างด้วยค่ะ นวดแป้งเสร็จแล้วเรามาห่อกันเลยนะคะ โรยแป้งให้ทั่วๆนะคะ กันแป้งติดมือติดถาดค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งมันก็ได้ ตัดแป้งขนาดพอดีนะคะ รีดให้บางค่ะ ตักไส้ใส่ อย่าใส่เยอะเกินนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินเวลาห่อจะห่อยากค่ะ ห่อให้มิดเลยนะคะ ถ้าไส้เยอะเกินหยิบออกก่อนนะคะ จับรวบปิดให้มิดแบบนี้ค่ะ หม้อซึ้งรองด้วยใบตองหรือถุงพลาสติกที่ทนความร้อนนะคะ ทำให้ดูอีกหนึ่งลูกนะคะ แป้งสูตรนี้นะคะ สามารถนำไปห่อไส้ต่างๆได้เลยนะคะ ไส้เผือก ไส้กุยช่าย ไส้หน่อไม้ ได้หมดเลยนะคะ ใช้แป้งสูตรเดียวกันได้เลยค่ะ เมื่อห่อเต็มซึ้งแล้วนะคะ เราจะทาน้ำมันพืชบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะนำไปนึ่งกันนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการนึ่งนะ นึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ แป้งจะแตกได้ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ แป้งจะสุกใส มะละกอมีสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ทาน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่ให้แป้งติดกันค่ะ สำหรับส่วนผสมน้ำจิ้มนะคะ เราขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเลยนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างยกเว้นพริกค่ะ เราจะผสมรวมกันเลย แล้วนำไปต้มแค่พอเดือดนะคะ พอเดือดแล้วก็ตักใส่ชาม แล้วนำพริกหยาบๆใส่ได้เลยนะคะ มาชิมกันค่ะ แป้งจะนุ่มเลยนะคะ สำหรับมะละกอนะคะ ถ้าเราต้องการแบบกินแบบกรุบๆหน่อยก็นึ่ง สิบห้า นาทีค่ะ ถ้ากินแบบเปื่อยหน่อยก็ ยี่สิบ นาทีนะคะ กำลังกินเลยค่ะ นี่นะคะ น่ากินแบบนี้เลย สูตรนี้นำไปทอดก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันนะ ไม่ยากหรอกค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ